การจะเป็นเพื่อนเนาะไม่ว่าจะมาจากสถานะไหนก่อนนั้นเราต้องเริ่มก่อนว่า คนคนนี้มีคุณสมบัติ
ที่จะเป็นเพื่อนเรา
ที่จะเป็นเพื่อนเราไหมคุณจะเลือกเพื่อนแบบนี้ไหม
ใช่คิดว่าควรนะก็คือคนที่เขาอาจจะแบบมีลูกด้วยกันก็ถ้าเกิดว่าคุณสามารถเป็นเพื่อนกันได้โอเคด้วยกันอ่ะก็จะดีกับการใช้ชีวิตต่อไปกับลูกของคุณ หรือว่าถ้าเกิดว่าคุณอ่ะเป็นแฟนเก่าของคุณอ่ะอยู่ในกลุ่มเพื่อนเดียวกันกับคุณอันนั้นก็คิดว่าควรที่อย่างน้อยแบบเจอกันในงานสังสรรค์อะไรอย่างเงี้ยก็โอเคอ่ะอันนี้เราว่าควรที่จะเป็นเพื่อนแต่ถ้าเกิดว่าไม่เคยเป็นเพื่อนเรามาก่อนเราไปเจอเขาแบบในบาร์อย่างเงี้ยแล้วก็เป็นแฟนกันแล้วก็เลิกกันเอาตรงๆนะเราว่าถ้าเกิดว่าเครียดกว่าเดิมนะคะก็อย่าไปเป็นเพื่อนเขาเลย
ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะใดความสัมพันธ์ไหน relationship แบบใดนะครับ มันต้องไม่ใช่ relationship ที่ทำให้คุณรู้สึก ถูกลดทอนความเป็นมนุษย์ ถูกดูถูกเหยียดหยามเกียรติและศักดิ์ศรี ต้องไม่ถูกทำร้ายร่างกายหรือจิตใจ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ใดก็ตาม
ใช่และถ้าเกิดว่ามีแฟนเก่าแบบนั้นนะคะอันนี้คือให้คำตอบได้เลยว่าอย่าไปเป็นเพื่อนกับเขามีเพื่อนเยอะพอแล้วค่ะ แล้วที่เยอะพอนี่ก็คือ 3-4 คนนะมีเพื่อน 3-4 คนก็พอแล้วเราไม่ต้องการที่จะไม่เห็นจำเป็นต้องมานั่งดิ้นรนเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าเลย